เอามารับด้วย
ไอ้เจฟกูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยวัดเสมียนนาลีผีมันดุเหรอวะ
ทำไมผีดุดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนแม่งฟัง The Ghost Radio กันนะเรื่องแบบสาวชุดดำที่วิ่งตามรถไอ้เหี้ยหน้าวัดเสมียนนาลีหน้าบ้านมึงเลยไอ้สัตว์มึงเคยเจอปะ
เคยเจอตัวใหญ่หน่อย
เอ้ยใช่หรอ
ตัวใหญ่มากใช่
ตัวใหญ่มากเลยหรอ
สูงประมาณ195
เฮ้ยนมใหญ่ไหม
ใหญ่ห้อยด้วย
เฮ้ยห้อยด้วยหรอ
นมห้อยน่ากลัว
มาก่อนเลยครับ
มีลายไฟตรงท้องด้วยอันนี้คือน่ากลัวจริง
แล้วเป็น
โอ้โหไอ้เหี้ยคุ้นๆว่ะนะ
โอ้โห ลองมาดูกันค่ะ มา มี Headhunter 5 นัดด้วยจากทีเลิฟนะ ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
เตรียมเข้าแล้วค่ะ PTC ออกมาดัน
มาเถอะดูแข่ง
แล้วยิงเทอร์เลตโอ้โอ้
ไอ้เอ็มเล่นเลน่าเหรอ
เยอะเกินไปต้อง
ไอ้เหี้ยนี่อยากเป็นกูเว้ย คอสเพลย์เป็นกูเว้ยดู
วางไว้แต่ PTC มาเลยมาไว
นี่ไงคอสเพลย์เป็นกูไม่ได้สัตว์ชัดเจนเลย
PTC ไปแล้วเชนนี่เลือดเหลือ70
ชัดเจนเลยเนี่ย
หน้า B Window แต่ว่าบนB side เนี่ยจะมีทีเลิฟนะที่เป็น Headhunter อยู่ นี่ไงโอ้โหกล้องไม่
เฮียทีคมมาก
แต่ว่าเก็บเชนนี่ไป
เฮ้ย
แค่เอ็กค่ะได้จอเส้นมาแล้วเคเอ็ก ถอยกลับมาเลยค่ะ
เฮ้ย
มาครับแล้วเสียบไปทางฝั่งของอเลิร์เข้ามาได้ครับตรงนี้ฟอลไลน์นำมาก่อนครับแล้วไม่แสกแต่ยังไหวอยู่หรือเปล่ามาอัพเตอร์ช็อคมาอีกหนึ่งแล้วไม่แสกต้องออกขวาครับแล้วพิทโกจะมาแล้วแฟลชพอยต์
โอ้โหที่ลำ
กลับมา
ไอ้ลำเกินตาม ไอ้ลำรู้อีกตัวมาไอ้เราเด้อไอ้ลำหมอมาต่อยไข่มุกไข่มุกดุมาก
เคกยิงแล้วมาจากข้างหลังเป็นทีเลิฟ
perfect play man perfect play by ลัมมิสแน็ก
แล้วเป็น
สวยเอ็ม
ค่ะของฟูเซนในราวปืน
ไอเอ็มเรียกกูเยอะไปหน่อยไอ้เฮียนี่ดูกูเยอะไปมึงอะ
เลยครับคือ
ใจเย็นน้องใจเย็น
ไม่ว่าจะเป็นทางไซด์บีหรือว่าช็อตเลยครับแล้ว PTC โดนฟอลไลน์นำเข้ามา KS ไล่ต่อเก็บหนึ่ง PTC ไม่ได้
โอ้น้ำพุ่งเลย
มาต่อจอ
น้ำพุ่งเลยเฮีย
โดดมาแล้วต่อมาเก็บ PTC ไปครับเทเบเซอร์เข้ามานั่งไกลมาจากน้ำไม่แสนงเหมือนกันJohnOlsen หลบแฟลชพอยต์เข้ามาหลัง A site แล้ววางเป้าต่อด้วยมาเชลแต่ยังไม่ทันอยู่ดีครับ
เราต้องนิกแล้วมิเซกกับ
น้ำพุ่งเลย
คิว2คิวแล้วหายไปหมดเลยเหลือเลยคนเดียวแล้วมาแต่เช้าโอ้โหอัพดาวขึ้นมารีบใส่หน้าเราเอาไปเลยหนึ่งนัดโอ้โห
insane จอห์น insane man
โห
เฮ้ยน้ำพุ่งจริงเต็มจอเลยสัตว์
ด้วยความมั่นใจของเขา
แม่เคยเห็นรอยถัดนั้น
มั่นใจเลยครับ
กลับไม่กลับกลับไม่กลับเรียบร้อยแบบนี้
เนี่ยเป็นดาวฟูบายครับ
ใช่อ่ะโอ้โหดู replay ตรงนี้คือจะกดเทลวินเตรียมแล้วนะแล้วได้หนึ่งแล้วก็คอสมากับแล้วมิสแน็กได้ไป triple kill แล้วอัพดาวขึ้นมาตรงนี้ reload
โหลด1 2โอ้โหใส่ก่อน1เม็ดแล้วขอยิงต่อตรงนี้แม่ครับจอ
ไอ้บัตเดอะโกนเรื่องอะไรนะที่มึงพูดสาวชุดดำ
จอโนเซนอยู่เอลอง
ไม่รู้อะพี่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่หน้าวัดเสมียนนาลีอะ
เปิดเทลวินมาแล้วออกขวาไม่ได้ครับ
ไอ้ลำมึงไม่ยิงสแกนให้บางตาลวะฮะบางลำ
แล้วฟู
ไอ้เหี้ยสองบังนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะไอ้เหี้ยสองบังนะ
ต้องมานะ
ครับ JohnOlsen ครับ
อ๋อมันน่าจะสแกนมุมนี้ครับเมื่อกี้นะไอ้ลำเลยยิงให้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดสแกนมุมเนี่ยเพราะว่าขนาดตาลถอยมาอย่างนี้ตาลยังโดนสแกนอยู่
แต่ว่าหน้าซีมีคนมาเนียนค่ะนั่นก็คือทีเลิฟ
นี่ครับ PC ฮะรอบนี้ครับผม เตรียมงานทางฝั่งของเลียสไว้เลยครับตรงหน้าครับฝั่งซีวินโดการา
ตาลบอกมีแค่บัตรเท่านั้นที่ยิงให้
ทางฝั่ง
กู peek ไปเลยอะกูวิ่งไปเฮ้ยตาลรอก่อนกูยิงให้เพื่อน
ครับ JohnOlsen
ตาลเล่นสบายมาก
JohnOlsen ครับมาเชลตั้งไว้ก่อนที่เอลองครับ JohnOlsen มาแล้วเข้าหัว KX ไม่ต่อตอนอเลิร์เทกันมาได้ครับเอาเหลือ4-4ครับและมิสแน็กบอกมีเทลเบเซอร์อยู่เตรียมง้างไว้ก่อนแล้วไหลมาแล้วครับเทลเบเซอร์ส่วนแทสเนียวิ่งหามาแง้มไปแต่ไม่เจอใคร
แล้วตรงนี้ค่ะเชนนี่วาง smoke set smoke ให้จะเข้าที่หน้า A spike อยู่ที่ short แล้วเตรียมค่ะทั้งส่งทั้งเข้า A นักเลงพอเชนนี่แต่ว่าเซมิสแน็กโดนบายแต่ว่าเก็บเชนนี่มาได้
โหคุ้มเลยเฮียไอ้ลำมันสู้สุดแล้วน้อง
และมีสแน็คแล้ววาง spike
นายไทยแล้วนายไทยแล้วเป็น Sheriff ด้วย
ทำหน้าที่วาง spike เอง
3-3
เหลือ3-3ค่ะ
โอ้ครับแล้ว PDC ครับตอนนี้มาชี้กันก่อนเลยทีเลิฟไหลขึ้นมาบริเวณของ left side เลยครับ
อุ้ย default ตัวหนึ่ง default ตัวหนึ่ง default ตัวหนึ่งเป็นบี
ครับเลียนยัดไปก่อนแต่ยังลงไม่ได้ครับแม่ PDC กระโดด hop มาครับบน tower ครับรอชาลาล่ามา PC มีเลียอีกลูกหนึ่งครับรอก่อนแล้วตัวนี้ฮะ มันเข้ายากนะตอนนี้เพราะว่าเขาโฮ
เฮ้ยแล้วปืนมันไม่ยิงช็อตด้วยอ่ะ
จังหวะค่ะ
ชิบหายแล้ว
เข้ามาก่อน เรามาแล้วกระโดดลงมาใต้
โอ้โหโดนเม็ดนะ
เก็บ PTC ไปไม่ได้เล่นอีกแล้ว
อุ้ย
สองคนเลยทีเลิฟมาทางรอเก็บเลยไปได้พี่น้องโยเทรด
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
ไปวินได้ของ
ถือว่าเสียหายหลายแสนอยู่ Purple Mood
ไม่ไหวครับพี่เอ้ย
สำหรับโบนัสเรา
เป็น1-2กับเชนนี่ครับจะไหลเข้า
จะเข้า B เฮียแม่งอ่านถูกสัตว์
ฟอร์เวอร์กันฝั่งขวา
เฮียนี่คืออ่านถูกที่เฮีย
ไหลชอยไว้ส่งให้เพื่อนแล้วไหลเข้า B มาแล้วครับนี่เวลาเซเว่นเหมือนกัน
อยู่ที่จังหวะ retake แล้วอยู่ที่จังหวะ retake นะผมบอกตรงเลย
วาง spike ที่คนนี้คนเดิมค่ะพี่นกโย
อุ้ย เฮียลำยิงทะลุ
พี่สแน็ครอบนี้
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เปรียบได้เปรียบ
retake ได้นะมาแล้วพูดถึงก็จ่ายมาเลยค่ะชาลาล่าอยู่ตรงทางซี
ไอ้ก๊อฟต้องอย่าตาย
คอไฟอยู่เคเอกับพี่นกโย
back site ตัวหนึ่งก๊อฟบอก
ว่าโดนยิงทิ้งไปหมดเลย เราสแนปพีกันอยู่แล้วปาดเรียบร้อยไม่ทันที่ดูพี่นกโยเทขึ้นมาเป็นน้องเอ็กดีเหมือนกันเก็บจอเส้น
สวยที่
มาได้น้องเอ็กดีแล้วแบ็ค
ไซด์แบ็คไซด์ก๊อฟ
เอ็กตรงนี้
ถุยควายเอ้ย
ไม่สุด
ใช่ครับเหลือไปก่อนหนึ่งเก็บเชนนี่ไปครับแล้ว
อุ้ย โอ้ my god ลามีโซกุนแมน
3ครับ3-1จากฟูเซนครับท่านผู้ชมครับแล้วไล่ตามกันมาไม่ทันเลยครับเบอร์มูดครับอย่างงี้
เมื่อกี้ไอ้ตาตะโกนออกมาบอกว่า
เป็นของฟู
กิ๊กกูไล่นาว
อะไรนะกิ๊กกูไล่นาวเหรอ
ท่านผู้ชมฮะฟูเซน
ทั้งวันทั้งคืนไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะทั้งวันกิ๊กกูไล่นาวอยู่ในเหี้ย
แต่ว่า PC นี่ยังสกอร์ 0-0 อยู่นะต้องดูว่าจะได้เล่นเมื่อไหร่ครับ PC ครับ
แต่ win นี้ค่ะ trade กัน
โอ้โหเฮียลำโคตรดูดเป้าจับหัวจัด
เก็บ double kill มา
ส่วนเอ็ม
นี้เนี่ยเพิ่มมูดไม่มี
ไม่เป็นไรน้อง พี่ผ่านมาก่อน
ครับอย่างนี้ครับเพิ่มมูดรอบนี้ต้องกลับมา
เลน
ไม่ใช่ force buy ครับได้เป็นการ
เฮ้ยแต่เลน่าฮาเวนกูโคตรโหดเลยเจมส์จำได้ปะ
ฝั่งของเบลสตอมนั่นเอง
โหดจริง
ที่กูดันเอาสุดแบบทีเบตเลย
ครับ
ใช่
ออกมาเหมือนเดิมเหมือนกันเป็น
ถ้าการตั้งรับไม่ใช่คำตอบก็บุกแม่งเลย
นี้ ทีเลิฟมาดักตรงบีครับทีเลิฟครับพีนอ
เฮ้ยมันมี ulti เว้ยมันจะเข้า C ก๊อฟชิบหายแล้วเฮีย
KX เช็คซ้ายเข้ามาจะ trade มายิงให้ไม่ทันครับแม่ KX เลยสตอมเปิดไว้ต่อแล้วตรงนี้ชาลาลาล่าครับ
ดูมุมนี้ก๊อฟดูมุมนี้ก๊อฟ
เดียวเหมือนกันชาลาล่าได้ขวามาก่อนได้หนึ่งแล้วกดต่อมาได้สองครับ
คุ้มเฮีย
ที่เทมาได้อยู่ดีดีซีมาจากข้างบนเก็บหนึ่งไปเหมือนกันกดต่อมาทีเหลือไปเก็บพินอคคิโอเข้ามา
โอ้ my god เฮียก๊อฟไอสัตว์ตัดเจ็ดได้เฮีย
เสียชาลาล่าไปแค่คนเดียวแล้วนี้โหศพกองอย่างเยอะที่
คุ้มเฮียแต่ถ้าเกิดเจ็ดไม่ตายไปแกน่าลำบากอยู่เพราะว่ามีดนะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ปะล่ะ
ปาไปแล้ว
เราเขารวมซีเลยแต่เราปล่อย retake C ครับ ทาง
เคลียร์ใกล้ปิด smoke
ของพี่น้องมี ulti ปล่อย
มาแล้วค่ะเคเอ็กเทวินเข้ามาในคาร์เบอร์ตัวเอง
แต่เขาไม่จ่าย
แต่เขาไม่จ่ายตีว่ะชิบหายมีควยแล้วเจฟบอกเลยชิบหายมีควยแล้ว
ใช่
ดูเอ็มได้เอ็มได้ไหม
ครับอย่างนี้ยิงมาก่อนแล้ว
เอ็มได้ตัวนึงเคสวย
ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอเลิร์ไปวาง spike มาก่อนแล้วที่ site C
มันเล่นโพแพนแน่
ต้องกลับมา retake
ใช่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 
อเลิร์ครับมองการาเลยครับอเลิร์จะไหลเข้ามาอยู่ตรงนี้อยู่ครับ
แล้วปล่อยอเลิร์เล่นคนเดียว
เลยครับอเลิร์ตอนนี้มาที่การาดแล้วเขาเลื้อยมาลึกแล้วเขาเลื้อยมาลึกจัดอเลิร์จะเลื้อยออกมาหาชาลาล่า
เอาเฮียทีจะลุยชิบหายแล้วติไม่มีชิบหายมีควยน้อง
แฟมิลี่
โอ้ my god
ทีเลิฟครับ
สวยเลย
perfect play กูต้องดูจากสกอร์คิวเอาว่ามันฆ่ากันยังไงเฮียอะไรยังไงกูก็ต้องพาให้ผู้คนเขารู้กันว่าอุ้ยสวัสดีครับยิงทะลุครับผม
โอ้ครับมาครับแล้ว5-1จากฟูเซนครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเกิดรักษาฟอร์มอย่างนี้ได้แบบในราวถัดๆไปเรื่อยๆ confirm ที่สอง
รอบนี้ครับน่าจะเป็น Frost Buy ครับมาเพิ่มหมดครับเชอรี่
เซนโฮตอนดึก
มาก่อนเลย
ปัญญาอ่อนตอนกลางวัน
แล้วว่าข้างหน้ามาแล้วได้มาหนึ่งก่อนกดต่อมาได้แฟนทอมและ JohnOlsen คุม A short ไว้อยู่
โอ้ my god จอห์น
หนึ่งเหมือนกัน3
อีเซนแมน
ครับ
รับไม่แล้ว
เก็บสอง
โอ้ my god ไอ้ลำไก่เอ็ม
โอ้โหคนนี้มาแรงแซงทางโค้ง
fucking มง
ก่อนแล้วทีเลิฟวางเป้าต่อไว้พรานอยยัดเข้าหน้ามาก็สะบัดต่อแต่ยังไม่โดนตรงในวูกับมาทัน
ตอนนี้เข้ามาใน site ได้ค่ะเคเอ็กอุ้ยแล้วพลาดไปนิดนึง
เฮ้ย
ฟิวรี่จ่ายมาเลยแล้วทีก่อนหรือเปล่าเรียบร้อยเลยได้ระหว่างสไป
เหี้ย
กับล็อกดาว
อุ้ยเกมมา
มาเก็บ
โอยไก่กู
ลองเธอแจ้งเตือนแล้วแต่ว่าจะไหลต่อกลัวซีลองมา
โอ้โหเฮียแล้วบีบเขาจะมายัดซีที
เส้นรอล็อกดาวปักมาก่อนแล้วโรลลิ่งมาเรื่องขวางมาจอเส้นเทียบเป็นหลบแต่ว่ามันไม่พ้นเลยครับชาล่าออกมาแล้วที่ซีลิงครับตอนนี้ซีเก็บพีซีก็มาต่อชาล่าเก็บ
กอล์ฟสวย
เหลือ
ซีที
ต่อ3
อุ้ยซีทีดิ้งตัวนึง
ไปเก็บ JohnOlsen ฮะแต่ชาล่าแกจะมาเลื้อยให้แกจะมาเลื้อยมาหนึ่ง
โอ้โหเฮียเหลือเฮียลำเหลือเฮียลำคนเดียวเหลือเฮียลำคนเดียวไอ้ลำยังไงลำ
ลองก็ต้องเอา
โอ้แล้วเขาอยู่กันถึง3
โอ้ย
แล้วมีได้น้อยดีมาได้แต่เวลา
เอาเฮียแล้วเฮียแล้ว
จุ่มครับได้ครึ่งครับได้ครึ่งแล้ว
อุ้ย
แล้วกูต่อพี่โก้
โอ้โหเฮียถ้าเกิดแอบอีกมุมนึงไหมสัตว์
ไม่ทันก็จริงแต่ว่า
สวยแล้วสวยแล้ว
มาจากปุ๊บมูดครับ
สุดๆแล้วไอ้เฮีย
สุดๆแล้วสุดแล้วลำ
เขาจ่ายเยอะด้วย
จ่ายเยอะมากเขาเปิดติยัดซีทีเลยซึ่งเป็นการตัดสินใจที่แบบที่ดีของเขามากๆนะ
ซื้อมาเพราะมูด
โอ้โหเฮีย
พลาดได้แล้ว
เกือบพลาดครับ
แล้วนี่
ไอ้เจฟก่อนแข่งไอ้เฮียตันท้ากู1-1โดนกูไป
โดนอีกแล้วเหรอ
เออจากแฟนทอมนะดูดิ เฮียรอบหน้ากูกะว่าจะแกล้งอ่อนให้มันหน่อย
ใช่
เออต้องอ่อนมาหน่อยมันเสียกำลังใจแข่งนะเว้ย
เออจริงอุ้ยตาลคมจริงเพื่อนไม่จริงเหรอวะบัสมา ไอสัตว์ใจมาอีกไอ้เฮีย
กดให้ทันค่ะ แล้วล็อกมุมนี้ใครจะไปคิดใครจะไปฆ่าคิดแต่ว่ามีเอาโดนมายังกลับมาได้อยู่ค่ะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วทีเมื่อกี้ถ้าเกิด repeek ไปตายหาแน่นอน
การรันกันก่อนแล้วครับอเลิร์มาต่อแล้วให้ KS คาเบิร์ตเทลวินตามมาในไซด์กันแล้วซีอย่างนี้น่าจะลงหรือเปล่าเลยครับท่านผู้ชมฮะอเลิร์เช็คมาเช็คซ้ายเช็คขวาแล้วซีต้อง
ละเอียดอยู่ละเอียดอยู่เพิ่มละเอียดอยู่
แล้วนี่ค่ะ
แต่เขาพลาดจังหวะการ retake อย่างเดียวเลยสังเกตปะ
โยมือวางอันดับหนึ่งของ Purple Mood
ก๊อปเมียนติ
เราต้อง retake
ก๊อปเมียนติ
5-5
ยังไง
มี ultimate ด้วย After Shock ไปก่อน ultimate จาก PC ค่ะ จะใช้เลยหรือเปล่าสาร่าก็มีข้อสมีดีวาย แล้วรอเตรียมเข้าแฟดพินอคโยแฟดหลังไซด์ไปหน้าการา
เฮ้ยมันไม่มีคน anti flash เลยเหรอ
มาแล้วคอสมีดีวาย
อุ้ย
แล้วเข้ามาจังหวะนี้
โอ้โหไม่มีคน anti flash โอ้โหหลับหมดไอ้เหี้ย
แล้วเหลือ2-4
อุ้ย
JohnOlsen มาได้เคลียร์เอ็กมาเหมือนกันแต่เหลือคน
save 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 save
เหลือคนเดียวครับตัวนี้ครับ JohnOlsen ครับแต่น่าจะ save ออเปอเรเตอร์หรือเปล่าเลยครับ JohnOlsen ครับฟอลไลน์
2 OP ขอดู retake นี่ไงเป็นอย่างเงี้ยน้องนะสภาพนะดูเลย
เอนู่นแล้วครับโอ้โห น่าจะ save ปืนได้ครับตอนนี้3-6ครับผมจาก
เวียดนามชนะบอลไทยทำไงดีบัสเกมกีฬาน้องมีแพ้มีชนะครับ มีแพ้มีชนะ
ครับ
แต่เหมือน
ตอนนี้จะมาตั้งรับด้วยออเปอเรเตอร์เหมือนกันฟอลไลน์นำมาแล้ว JohnOlsen วางเป้าดักหน้าเอ
สวย
แล้วได้ต่อหนึ่งเก็บ KS ไป
เฮ้ยสัตว์
ออกมาได้ครับ
โอ้ my god
คิวให้อยู่ดี
โอ้โอ้จอห์น fucking insane man
กัด
อย่างพริ้ว
fucking shit bro
ให้เลยหรือเปล่า PC มาเห็นเชนนี่ยิงคอไปอยู่ PC โอ้โหเชนนี่ค่ะเก็บ PC ไป
ไอ้เหี้ย2ตัวบาทอีกแล้ว
ไกดิ้งไลท์ให้แต่ว่าไม่ทัน แล้วถอยกลับมายังประมาทไม่ได้นะ2-4ถ้าแบบเล่นดีๆเนี่ย
2-4
2 คิวเนี่ยยังพอได้อยู่แต่ลัมมี่
สวยลำมุมดีแล้วน้อง
มองอยู่ที่รองแล้วปิดสโมกไปโอ้โหแล้ว
สวยลำฉลาดมากน้อง
มี่เนี่ยในสโมกเชนนี่
ฉลาดจริง
น้อยซีจะรู้ทันไหมแล้วจะเซตโอ้โหชาวแล้วสเต็ปขึ้นไปข้างบน
มึงรอดได้ยังไงวะเฮียกูตื่นเต้นหน่อยเฮียเอ้ย
ครับผม
ไอ้สัตว์
ครับ รู้แล้วว่าข้างบน tower น่าจะมีวางเป้าดักรอไว้
เอ้าไอ้เฮียตัวบอมวางขึ้นไปไอ้สัตว์เอ้ยทำไมนะ
มาครับเชนนี่ครับโอ้โหแล้วนี้ลงมานี่ก็ยากเหมือนกันเพราะแลมมี่นี่กระดับบันไดไปแล้วครับ
ต้องลงมาอยู่ดี
ต้องโยนให้ลงมาตีลงมาหรือเปล่า
โยนบอมเปล่า
และกระโดดมา
เออโยนบอมโยนบอม
จริงๆด้วยครับโอ้โหไม่มีเสียง spike ครับ
โอ้แล้วนี่ค่ะวาง spike ได้แล้วๆดูการ
4-2คุยกันดี
retake กันแล้ว
สวยตาล
ตอนนี้
ตาลเอ็ดไหมมึงอะ
แค่หนึ่งนัดจะ ace
โอ้โหแล้วเฮียทีล็อกอย่างงี้ไส้แตก
นี่เรียบร้อยค่ะเป็นทีเลิฟเอาชัวร์ดีกว่าเนาะ
โอ้โหคนเซ็งเป็นจอนนะท่านผู้ชม คนเซ็งเป็นจอนนะไม่เป็นไรครับตอนนี้ครับมา7-3จากฟูเซนครับ โอ้ครับมาครับและบอกเลยว่าฟูเซนตัวนี้นำมา
เฮียตาลตัดสามแบบ
เนี่ยพี่เอ้ย
เฮียผิวจัดนะมึงเห็นปะ แบบโคตรดื้อแม่กลับอ่ะ
ของ JohnOlsen นะเมื่อกี้
อะไรเลย
เตรียมและหนึ่งนัดเนี่ยต้องเอาให้ได้เลยอ่ะดู replay กันอีกรอบนึงค่ะ
สอง
นี่ครับ
จังหวะ after shock
สามโอ้โหสี่โอ้โห
ช็อตยิงโจโจ้นี่คือแบบ
เดิมเลยที่เอ็มเแต่ว่าคราวนี้รอบนี้คราวเบิร์สติดไว้ก่อนแล้วเหมือนกัน JohnOlsen มาชิดแล้วครับ KS แกเปิดเบสตอร์มาแล้วเหมือนกันนะแฟลชไฟมา
เดิมเลย
JohnOlsen หลบแฟลชสะบัดต่อ
โดนเฮียโดนตัวหลัง
แล้วมิสแน็กมาต่อกันที่ไลน์นำหน้าไปอีกหนึ่ง
ถอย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 
ไซฮะแล้วมิสแน็กมาแล้วแต่ว่าพรานอยยัดเข้าไซต่อมากันเล่น
เฮียลำแฟลชโคตรผิว
โอ้แล้วไหลมา
ไปหนึ่ง
ร้อยกับโจเซนจัด
ไปช่วยหน่อย
ช่วยอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยตาลมันรอดได้ยังไงวะ
เลิฟมาเสริม
ไอ้เหี้ยตาลมันรอดได้ยังไงวะ
ไม่ได้
นี่เป็นปลาดุกเลยสัตว์
คือ ออฟสองนี้มันเข้าไม่ได้เลยครับพี่ออปเปอเรเตอร์ของทั้งสองคนพี่เลิฟครับมันดักตอนนี้มันดักกันหลากกันมากครับพี่เลิฟแล้วกดต่อมาไกลๆพีซีตัดชนิดได้ก่อน
โอ้โห my god
อยู่ดีก็ตัดได้สองครับฟูเซนนะ
ไอ้เหี้ย
แต่พีซีมาต่อยัสเลียไปตรงกลางยิงวินโดว์ไปโอ้โห
อุ้ย
3-5
โอ้โห
ที่มันออกไปตัดขนาดนี้เลยวะฟูเซนอะ
ซีเกอร์จ่ายมา
อุ้ยไอ้ลำได้หมดเลย
ไหนแล้วมีเดินตามเลย
อ้าวปล่อยเอไซด์ด้วยครับเฮ้ยไต่แม่ตัวหนึ่งเอ็มสวยเอ็มคมน้อง
แล้ว
เฮ้ย
ถอยกลับมา
เอ้า
เก็บ PDC ไปแล้ว
โอ้โหเล่มเดียวตายเฮ้ยไอ้ที่เกือบรอดไอ้สัตว์
ไม่ได้พี่น้องโยเก็บจอเส้นไปแล้วเหลือคนเดียวเรียบ
สวยมาก
ครับปิดงานไปได้แล้ว
Perfect play perfect play
9-3
กุดกุดกุด
9-3แต่ว่ารอบนี้แต่คือสไปเขา drop อยู่ตรงนี้บริเวณทางฝั่งของ X Tiger Side เลยครับต้องดูว่า Not XD เนี่ยจะกันคนเข้า site C ได้หรือเปล่าเหมือนกันในเวลาขวางเอาไว้ก่อนเลยนี่ซีมีประเด็นแล้วครับ
ไอ้เหี้ยกับพ่อมึงตายอ่ะ
แกเลื้อยมาถึง
ไอ้เหี้ย
พีซีครับอเลิร์เข้ามาต่อเดินนำต่อมาจาก
ความเป็นเทอร์เลตไง
สโมกพ่อสโมกแม่มึงตี
ใกล้ๆโดนเทรดมาดึงไว้แต่ว่าตรงนี้ยิงได้ค่ะเก็บ
โอ้ยไอ้ทีหลังมาน้อง
ต่อมา
โอ้โหหายสาม
นี่มาได้เลยไม่แสกเหลือ2คนนี้ค่ะชาร่ากับ PDC แล้วเทวินมา KX โอ้ตกใจเจอหน้า PDC แล้ว PDC เก็บ KX ไปแล้วเหลือ2คนนี้เอ้าเหลือคน PDC คนเดียวเชนนี่ไม่ได้
PDC 1 VT this situation
ให้ฮะ1-3
He's hungry
แต่ PDC สไปค์ก็ยัง
Hey fucking on fire
อย่างนี้น่าจะเปลี่ยนที่วางได้เลยครับ PDC ครับเอามาครับตัวนี้เลือดเต็มกรอบเต็มครับ PDC ครับ
เฮ้ยมึงไม่เก็บบอมเหรอน้อง
เจอใครแล้วจะไปเอาสไปค์ครับ PDC เอาละฮะอย่างนี้ต้องดูว่าจะไปวางไหนครับ PDC ครับ1-3ครับ
ใช่ค่ะ
เฮียชิบหายแล้วโอเวอร์ยูหมดแล้วเฮ้ย
แต่เขาเนี่ย
เอากีตาร์มาดิ
ต้องดูนี่น้อยขอให้ตัดทางขวาที่เป็นน้อยเอ็กซีไปได้
ใช่ครับ
น้อยเอ็กซีเรียบร้อยมี alarm bot ไงมันเลยดึงความสนใจค่ะแล้วมาแล้วค่ะ win แรกของครึ่งหลัง PDC เดินเรียบมาหน้าซีลองมองขวาแต่ซ้ายมีเทอร์เรตซ้ายมีแล้วยิงทิ้งไปมาแล้วค่ะเปิดเลียมาแล้วทางขวาต้อง
มาว่าแล้วก่อนเล็ก
เป็นน้อยเอ็กซีค่ะเก็บ PDC ไปโซเซนแก้แค้นมาให้ได้แล้วจะไหลต่อ แล้วเดินออกมาไม่มีคนค่ะแล้วงี้วาง spike ได้แน่นอน
ครับแล้วชาร่ามา spike มาแล้วครับทีเลิฟแฟมิลี่ครับมันดักคนมาเลิกแล้วครับทีเลิฟครับตอนนี้ดักไวแล้วเห็นเชนนี่มาก่อนทีเลิฟเก็บหนึ่ง
นิ่งๆไว้ที่พี่บอกเมื่อวานจำได้ไหมที เฮียวับกลับมาแม่งเลยสัตว์
เส้นไปเก็บพินอคคิโอ
เฮียใครอยู่ก็อยู่แล้วเพื่อนน้องกูไปเลยเฮีย
ทีเลิฟแฟมิลี่ยังดักอยู่ที่ C long เหมือนกัน
โบนัสลาวคืออะไรบัส ลาวที่แบบว่า
ลามี่อยู่หน้าการาแล้วลามี่ฮะลามี่
แป๊บนึงเดี๋ยวผมอธิบาย
หรือเปล่าแทมมี่เห็นแล้วกดแต่ว่าโดน KX เห็นคืนมาเอาเลยฮะแล้ว JohnOlsen
แป๊บนึงนะผมดูแข่ง
เซนค่ะ เดินออกมาแต่ว่า KX ยังคงอยู่ที่เดิมรอตัดคนแบบ
สวยทีน้อง
แล้วเหลือคนเดียว
เฮ้ย
เห็นฮะ
โอ้โหต้องคาเบอร์ปิดมุมตัวเองไปเลยค่ะ KX ขอ save ไม่ได้เหรอ
ผมว่าขอ save ปืนหน่อยได้ไหมจอดโอ
สวยตาน
ให้ครับแม่เก็บ3
คือโบนัสลาวเนี่ยสมมติเราชนะปืนพกมาใช่ไหมเราจะซื้อมาเป็นแบบ Spectre แบบปืนกลเบาอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบพวก Vandal นะ ราวนั้นแหละ คือ ถ้าเกิดเราชนะราวปืนพกมาอีกราวหนึ่งเขาอาจจะแบบส่วนมากจะ eco กันใช่ปะก็คือจะเป็นปืนพก แต่ราวนั้นอ่ะคนที่ซื้อ Spectre มาก็จะชนะราวที่2ใช่ปะส่วนมากนะส่วนมากจะชนะราวที่2นั่นแหละแล้วอีก win หนึ่งอ่ะทีมฝั่งตรงข้ามที่เขาแบบว่า แพ้ไป2ราวแล้วอ่ะเขาจะซื้อปืนเนี่ยปืนเต็มเหมือนกันเป็น Vandal Phantom อะไรเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดโบนัสราวถ้าซื้อมาอย่างนี้แล้วโดนอีกก็ชิบหายอ่ะชิบหายมีควยแค่นั้นเอง
มาเล่นคู่กันที่หน้า C long
งงไอ้เหี้ย
แล้วเล่นกันถึง5
ทำเหี้ยทำบริษัทกูงงอ่ะตอนนี้น้อง ว่ากูพูดเหี้ยอะไรน่ะ
หลัง site มี nano swarm ด้วย เชนี่
เอากีตาร์มาดิ
อุ้ย
โอ้โหตัดใครไม่ได้เป็นลามิสไนเก็บเชนี่มาได้แล้วเข้ามาใน site KX trade ขึ้นมาเป็น PTC โอ้โหไม่ได้เล่นอีกแล้ว
มันจะซอมบี้มันจะซอมบี้
คิดมาก่อนเลยแล้วแซมใส่ทะลุ smoke ใส่น้อยซีไม่ได้ก่อนเลยครับเดี๋ยวก็ไปเก็บมา double kill ขึ้นมาเหมือนกันกดต่อมา KS เก็บแล้ว
มันซอมบี้อ่ะ
เหลือทีเลิฟแฟมิลี่คนเดียวโอ้โหครับผม ได้วางอยู่นะตรงนี้ ได้วางไหมอ๋อไม่ได้วางด้วยครับโอ้โหแล้วทีเลิฟเห็นหนึ่งครับ ทีเลิฟเห็นมาครับทีเลิฟ เดินชิดในที่ C long แต่ข้างหน้าเขามี3คนฟอลไลน์นำมาก็เรียบร้อยเลยครับพินอคคิโอเก็บทีเลิฟไป3 kill จากพินอคคิโอครับเป็น win จากทางฝั่งของ Purple Mood Esports ครับ
โอ้โหตัดเชนี่ได้สวยแล้วนะแต่เหมือนพอเข้าซ้ายปุ๊บ
กีตาร์ใครไม่รู้
เขา retake อย่างไวค่ะทำให้วาง spike
ชิบหายละ
spike ตก
ไม่ชิบหายแล้วชิว
สักรอบหนึ่งค่ะ
แล้วตัดก่อนได้2โอ้โหโดนตัน
แล้วเหลือทีละคนเดียวก็ไม่ไหวค่ะ
เฮ้ยแต่ผมดูทรงแล้วนะ
อย่างที่บอกว่า
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะว่าชนะ ไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่า fullsense ชนะ win นี้
แล้วมี Sheriff 3กระบอกคลาสสิก2มีให้ทัน
จริงกูรู้สึกว่า fullsense ชนะ win นี้กูพูดเลย กูไม่รู้ดิความรู้สึกกูบอก
ใช่ครับตอนนี้ฮะ แล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับ
จริง
ครับ
ความรู้สึกกูบอกจริง
ฟอลไลน์นำไป ตรงกลางมีครับ
จริงความรู้สึกกูบอกจริง
เก็บเอาจะเป็นออฟขึ้นมาก่อนครับอเลิร์
กูบอกเลยนะ อ่ะรอดูเลยรอดูเลย ดูทีดูทีดูที
โก้รู้ว่าฝั่งขวามีครับฝั่งขวาน่าจะมี
แน่แน่แน่เล่นลิ้นกันหน่อยเล่นลิ้นกันหน่อย
พินโนกิโอเดินทะลุ dark cover
ไปดูเฮียทีดิ
ครับด้วยความมั่นใจครับเช็คซ้ายเช็คขวากดต่อมา
เฮ้ย ดูเฮียที
ไม่ได้ฝั่งขวาหน้าต่อมาจอห์นเซนเทคกันไปได้เหมือนกันละฮะ
อะไรเฮียเอ็มได้ปืน
ตรงนี้
ไอ้เฮียเอ็มได้ปืน
ยัดมาก่อนแล้วครับ dark cover บังไว้เลย
นี่ไง นี่ไงเข้ามาเหรอ smoke อ่ะ
site แบบไวๆ
เฮ้ยไข่หมู
จะเดินต่อที่หน้า C long ๆก็ไล่ที่
นิ่ง
A link เหมือนกัน
เฮียกูต้องลูบแม่งตลอดมันเหมือนหมาขาดความอบอุ่นอะ
จาก fullsense เปล่า
น่าสนใจครับ
นะต้องให้คนสนใจตลอดเวลานะเฮียอ้วน
มาบน tower ครับ ชาลาลาล่าครับชาลาล่ารออยู่หน้า B main แล้ว JohnOlsen ดักคนมา flank JohnOlsen ดักคนมา flank แล้ว timing มันเหลื่อมกันพอดี JohnOlsen ครับจังหวะนี้อเลิร์เก็บหนึ่งแล้วกดต่อมา JohnOlsen trade อเลิร์คืนให้ไม่ทันโอ้โห แล้ว PTC เปิดเอ็มเพรสมาแล้วลามาก่อน
สวยตา
ขวา JohnOlsen เก็บ3ยังได้อยู่ครับ
กูบอกได้เลยกูมีความรู้สึกว่า fullsense ชนะราวนี้กูไม่รู้เหมือนกันว่ะความรู้สึกกูบอก จริงๆนะเว้ย
กลางนะ จำไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น
เกมเส้นอะ
ต้องดู replay ทีนึงคือ
เฮ้ย จริงเสียงดัง
เนี่ยมาตัดไปได้แต่ว่าเป็นจอเส้นที่เปิดเบรดซอมมาแล้วให้ไปเลยหนึ่งหัว นี่ไง
เกินไปพี่
โยค่ะไหล
บอกแล้ว
กลางตรงนี้เก็บทีเลอร์ไปได้แต่ว่าเนี่ยจอน
เอ็งรู้ปะ เซนพี่มันบอกไง ไอ้เหี้ยที่แหกปากทะลุฟังกูเข้ามาเลยเสียงกูดังขนาดนี้
โอ้โหทริฟตี้มา
เหี้ย
กลายเป็นว่าเพิ่มมูดไม่มีตังแทน จะบ้ากะละมัง
ใช่ครับท่านผู้ชมครับมาครับตอนนี้และทางฝั่งโรมูนเนี่ยต้องกลับมาฟรอสบายนะพี่เอ้ยนะแต่ว่ามีทางฝั่งของอเลิร์นะครับที่
เอารอบนี้
แล้วก็ฮันเตอร์ฟิว
12-6 ครับ
KRX ครับมุมอย่างนี้ครับ
เนี่ยดูเด็เขาอีโคด้วยนะดูเด็น่าดูเด็
ทัวร์เดอะฟอสเหมือนกันแต่ยังไม่ออกมาให้เห็นเลยครับ
ทีเลิฟค่ะทัวร์เดอะฟอสตรงนี้ ล็อกรอ เผื่อมีคนดันเพราะรอบนี้เนี่ยรู้ว่าฝั่งทาง Purple Mood ไม่มีตังค์นะจอเส้นเดินนำมากับแฟนทอมกระบอกนี้ลายทหารซะด้วยโอ้โหอเลิร์ตลายเดียวกันเลยแต่คนละปืนนะอันนี้เป็นแค่สเปกเตอร์เท่านั้น โอ้โหแล้วเหมือนมันมีกลิ่นไม่ดีเท่าไหร่เลยเดินถอยกลับมาแล้วเอาโดรน
ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ตาลไม่เล่น Vandal หรอครับเพิ่งไม่เล่นมาเนี่ยแหละครับโดนพี่ไปน้อง
อเลิร์ตไม่
ร้องไห้กำลังงม
หรือเปล่าเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วมาครับ PTC มาแล้วเข้า site A เห็นแมปเข้ามาเป็น KRX กระโดดเช็คอยู่ครับกระโดดต่อมาต่อเส้นต่อ KX สวนกลับไปแล้วต่อมาอเลิร์ตได้แต่ไม่แสดง
ชนะจริงเหรอ
ชาลาล่าเป็น KX เข้ามาก่อนแล้ว PTC เดินต่อมาโรลลิ่งตันเดอร์สวนมาแต่ PTC ยังได้อยู่3-2 ตรงนี้ระวังสตาร์เซตไว้แล้วครับชาลาล่าครับ
กูอยากดู map ว่าบัสบอกให้แพ้ดิ กูอยากดูอีก map ทำไมอะน้อง
เจอกับน็อต XC ตรงนี้โอ้โหละคลาดกัน ไปแล้วขึ้น heaven ไปแล้วแล้วที
โอ้ยไส้แตกนะไส้แตกนะดีดีดี
เลยนะเราอ่ะ
ดี
เห็นไรนี่
เห็นไร
เฮ้ยล้อหลอกล้อหลอก
ผมออกมาแล้วตัวเดอะฟอส
ยิงควยหักเลยโอเมนในเฮียไหนโม่งอยู่นะ
มาครับบน tower แต่ว่า PTC แก
ควยเคยหลุดหมดแล้วเนี่ย
คนต่างอ้อมมันนี่หมดเลยว่าอ้อมน้อยอ้อมพิยดาอ้อมสุนิสามาหมดแล้วเรียบร้อย PTC เก็บมอน XD ไป
แล้วแตะ match point เรียบร้อยค่ะ Full Sense ต้องการอีกเพียงแค่ win เดียวเพื่อจบเกมนี้ไปแล้วปิด
ไอ้ตาล 23ตาย9เลยวะที16ตาย7ไอ้ลำ15ตาย11
ของ
ไอเอ็ม13ตาย12
สวยงามของ Full Sense หรือว่าจะไปต่อ map
ไอ้ก๊อฟ9ตาย9 assist 9ดีนะที่เอ็มได้ตัวนี้นะ
จาก
สัตว์เอ้ยก่อนเด้งไอ้เหี้ย
ซีค่ะ
เหี้ยหวยหลุดอะ
เห็นไหลแวบ
เหี้ย slow motion เมื่อกี้
นะเดินตามมา
หักหึกหมดอะไอ้เหี้ยดูอะ
ตรงนี้วาง
อะไรนะ
ไว้ที่หน้าเอลองเลย
ไม่ดูโมเมนตัมมันเป็นของไอ้นี่แล้ว มันหลุดไปแล้ว
เหมือนเขาจะถอยกลับไป
โมเมนตัมเป็นของ Full Sense แล้ว
มาตรงนี้อ่ะน้อยซีอยู่ที่หน้าซีกับเชนนี่แล้วปิด smoke ไปแถวกลาง
ดูดิ
แล้ว PTC เฮ้ยเราไม่ทันได้ดู
เห็นไหม
เนี่ยดูดิ
ได้มาหนึ่งแต่เช็คซ้ายไหมไม่เช็คซ้ายด้วยเรียบร้อยไปเลยเก็บ PTC ไป
ดักเลยเยอะ
แล้วซีเกอร์มาต่อแต่ว่าตรงนี้โดนฮันเตอร์ฟรีมาเจ็บอยู่โอ้โหมึน
เฮ้ยทีเหี้ยทะลุอีกนะ
ไม่ได้โอ้โห
อะไรอะอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ครับแล้วชาลาล่าครับชาลาล่ามาที่ซีลองกดต่อเก็บเอ็กซีไปได้เหมือนกันชาลาล่า
โอ้ my god insane
เหลือคนเดียวเป็น KRX แล้วครับผมโอ้โหครับอย่าบอกแต่ว่าราวสุดท้ายของรอบ VCT Challenger Group Stage จะจบลงเท่านี้ครับ
KRX จะสานฝันให้กับ Purple Mood ได้หรือเปล่าแล้วเหลือคนสุดท้าย The Last Hope กับ May the Force be with you
เฮ้ยมี Star Wars ด้วยเหรอ
แล้วนะผมบอกเลย
ตื้อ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 
ดูครับผม
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว
ตื้อตื้อตื้อให้ห้ามดิห้ามห้าม
เราไม่ห้ามกันเลยสักคนตอนนี้ แน่นะครับ แล้วมาดูครับทีเหลือครับผมมาดูเลยว่าวัด lightsaber กันตรงนี้บอกเลยนะ KRX เดินมาแล้วที่ทางฝั่งของซีลิงแล้วไม่เห็นแล้วมีสแน็คด้วยครับ KRX มุมนี้เรายิงต่อเป็นชาลาล่า
ไม่ไทยน้อง
ค่ะชาลา
GGWP ครับผม กู game well played กู game well played
ค่ะจบไปแล้วค่ะ 13-6 กับ Full Sense เอาชนะไปได้ 2-0 แผนที่ค่ะกับ Purple Mood Esport
ครับผมต้องบอกเลยว่าซึ่ง
ก็ Full Sense ขึ้นไปเป็นอันดับ2ครับ
ขัน VCT
Full Sense ขึ้นไปเป็นอันดับ2อันดับ1เป็นเซอร์เซียอันดับ2เป็น Full Sense นะ
ที่ชนะไป2-0